안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวที่ปังมากๆ แล้วก็เชื่อเลยว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยต้องภูมิใจในตัวลิซ่าแน่นอน เพราะว่าในตอนนี้นะครับลิซ่าเนี่ยได้เป็นศิลปิน K-pop คนแรกเลยในประวัติศาสตร์นะครับที่ได้เข้าไปอยู่ในหอเกียรติยศหรือว่า Asian Hall of Fame ซึ่งการเข้าไปอยู่ใน Asian Hall of Fame ครั้งนี้ของลิซ่าเนี่ยจะมีการมอบรางวัลอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ 21 ตุลาคม Biltmore Hotel นั่นเองนะครับที่ลอสแองเจลิสซึ่ง Hall of Fame นี้เนี่ยก็จะเป็นการยกย่องนะครับบุคคลที่มีเชื้อสายเอเชียที่ได้สร้างเรื่องราวดีๆ สร้างประโยชน์ต่างๆ รวมไปถึงสร้างคุณภาพนะครับให้กับทั้งโลกเนี่ยได้เห็นได้เป็นแบบอย่างมีความเป็นผู้นำและก็บุคคลที่มีความสำเร็จหรือว่าประสบความสำเร็จบนเวทีในระดับโลก ซึ่งลิซ่าของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเลยนะครับที่ประสบความสำเร็จในเวทีระดับโลกในเรื่องราวที่เป็นระดับโลกในตอนนี้ ซึ่งลิซ่าเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจได้อย่างดีเยี่ยมมากจริงๆ เป็นคนที่ทำให้หลายๆ คนเนี่ยเลือกที่จะเดินทางตามความฝันเหมือนกับลิซ่าหรือว่าสร้างความพยายามของตัวเองเนี่ยให้เหมือนกับที่ลิซ่าทำนะครับเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของแฟนคลับแล้วก็ของคนที่ติดตามลิซ่าด้วย หลายๆ คนเนี่ยมีลิซ่าเป็นไอดอลหรือว่ามีลิซ่าเป็น role model ก็อยากที่จะประสบความสำเร็จให้เหมือนกับลิซ่าไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นคนที่อยากเป็นนักร้องเป็นศิลปินเท่านั้น แต่ว่าคนที่มีความฝันแล้วก็มีลิซ่าเนี่ยเป็นแบบอย่างในการทำตามความฝันของตัวเอง ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขนาดไหนก็ตามนะครับมีลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจปุ๊บเนี่ยก็อยากจะทำให้ได้เหมือนกับที่ลิซ่าทำในตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็ออกมาร่วมแสดงความยินดีให้กับลิซ่ากันเยอะมากเลยนะครับเพราะนี่เนี่ยถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของแฟนคลับเลยที่ลิซ่าของเรานั้นเนี่ยเลิศขนาดนี้นะครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก แล้วก็โดยเฉพาะชาวเอเชียเองแฟนๆบางส่วนเนี่ยอยากให้ลิซ่าได้ไปร่วมงานรับรางวัลนี้มากๆเลย เพราะว่าจะเป็นเกียรติแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจให้กับทั้งลิซ่าครอบครัวลิซ่าแฟนคลับแล้วก็คนไทยด้วยนะครับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามลิซ่าจะได้ไปร่วมงานไหมหรือว่าไม่ได้ไปเนี่ยรางวัลนี้ก็เป็นของลิซ่าแล้วเรียบร้อยนะครับนอกจากนั้นมาอัปเดตกันต่อกับเรื่องปังๆเรื่องนี้อีกหนึ่งเรื่องนะครับครับคอนเสิร์ตของ Blackpink Born Pink World Tour นั่นเอง ในตอนนี้นะครับคอนเสิร์ต Born Pink World Tour นั้นเนี่ยได้สร้างสถิติใหม่แล้วนะครับทำลายสถิติเดิม และกลายเป็นศิลปินหญิงกลุ่มแรกเลยนะครับที่สามารถจะสร้างรายได้เนี่ยได้ทะลุ 200 ล้านเหรียญกันเลยทีเดียว จากการจัดคอนเสิร์ต World Tour ในครั้งนี้นะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยลุ้นมากๆเลยว่าตอนจบทัวร์ปุ๊บอยากให้รายได้นั้นเนี่ยทะลุ 300 ล้านไปเลย แต่บางส่วนก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยที่คาดกันแล้วก็ไม่น่าจะผิดไปมากกว่านี้ก็คือน่าจะเกิน 250 ล้านนะครับแต่จะต้องทะลุ 300 ล้านจริงๆไหมเนี่ยต้องมารอลุ้นกันเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เนี่ยก็ไม่ได้ว่าไม่มีนะครับทุกคนเพราะว่าบางส่วนเนี่ยคำนวณดูแล้วมีสิทธิ์ที่จะเกิน 300 ล้านจริงๆด้วยซ้ำแต่ยังไงก็ตาม 250 ล้านเนี่ยแฟนคลับคาดว่าเกินแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 220 กว่าล้านกันแล้ว ถ้าหากว่าจบโชว์เนี่ย น่าจะไปถึง 250 แล้วก็อาจจะทะลุ 300 ล้านไปเลยด้วยซ้ำ ตำนานบทใหม่กำแพงที่สูงขึ้นไปกว่าเดิม Blackpink เป็นคนสร้างขึ้นมาอีกแล้วนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าแล้วก็ Blackpink ที่เรานั้นนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกัน ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากจะร่วมแสดงความยินดีกับทั้ง Blackpink แล้วก็ลิซ่านะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลย คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.